ป้องกันดีมากเลยค่ะ ยำหอยแครงนะคะ จะซื้อยำหอยแครงไปฝากลุงหน่องนะคะ อ่าค่ะ จะซื้อยำหอยแครงไปฝากลุงหน่องค่ะ
พ่อค้าก็หน้าตาดีก็บอก
ค่ะ
<laughs> ผมขำนะ
อุ้ยไม่ได้ไปหาหลาน
อย่าซีอย่าซีเรียสอะไรมากนะ
นี่ค่ะ ยำหอยแครงนะ
เอาสองกรัมพอไหม โอเค จัดไป พ่อค้าใจดีร้านนี้ไม่ต้องกลัว
โอเค ยำหอยแครง
ขอบคุณนะครับ
อืมน่ากินมากเลย
ยำหอย ชุดละร้อยครับพี่
ชุดหนึ่ง
เอาชุดหนึ่งพันนี่
ของพี่คลุกไปเลย
พันนี่
ไม่ใส่ถุงคลุกกลับบ้าน
กลับบ้าน พี่อยู่ไกลไหมเดี๋ยวไม่อร่อยนะ
ไกล
นะไกลแยกเครื่องไป
อยู่บางอยากแยกเครื่องนะอ่าอยู่บางซื่อโอเค
เออ
นั่นแหละ เดี๋ยวแม่อร่อยใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวแพงพี่
ได้ได้
ไม่ยากหรอกพี่แค่เอาลงประมาณปุ๊บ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 
ได้เลย
พี่กาเนี่ย
โอเค อ่าดูวิธียำนะคะพ่อค้าคล่องมากเลย
คนซื้อก็ยืนกลืนน้ำลายเอื้อกๆ
เออกลืนน้ำลายแล้วเนี่ย <laughs> อร่อยมากดูดู ดูท่าคลุกดูท่าคลุกโอ้โห สุดยอด
นานๆได้โชว์ที
อือหือ อันนี้สำหรับทานที่นี่นะคะอือหือ ดูดูดู ด้านค่ะ อือหือ น้ำลายหกไหมคะ น่าอร่อยค่ะ แล้วเราก็จะมาซื้อ ไส้กรอกปลาแนมนะคะอาหารโบราณโบราณ ค่ะ ไส้กรอกปลาแนม ไส้ ไส้กรอกบวกปลาแนมเท่าไหร่คะจ้าเอาชุดหนึ่งจ้า ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ไส้กรอกปลาแนมนะ หากินยากเหมือนกันนะคะเนี่ยไม่ค่อยมี อ่านี่ค่ะ โอเคนั่นแหละ เจ้าอร่อยค่ะนี่ค่ะจำได้ไหมคะไว้นะคะเจ้านี้อร่อยแล้วเดี๋ยวป้านางจะบอก นี่ค่ะ เขาก็ป้องกันโอเคนะการป้องกัน ป้องกัน ก็มีมีพลาสติกป้องกัน ป้องกันน้ำลายกระเด็น โอเคนี่ค่ะ คนเยอะมาก คนเยอะมาก ก็คือ ไม่สามารถที่จะบอกว่า เว้นระยะห่างไม่ได้ละค่ะ เว้นช่อง
อุ้ยจะเอาคูปองจ่าย
ขาหมู
มันไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับที่เป็นแท้
ขาหมู หน่อไม้ หน่อไม้สดต้มสุก นี่ ย่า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 ทั้งหลายแหล่กำลังกำลังเลือกของ
ที่ซื้อย่านจะฟ้องเขียวฮะ
ขีดละสามสิบห้านะคะ ขีดละสามสิบห้าอินทผลัมสดค่ะ ย่าย่าซื้ออะไรล่ะคะ ย่าย่า
ตัวนั้นเลี้ยงสิคะ ตัวนั้นเลี้ยงสิ
เอาว่ามีอ้อยควันด้วยนี่ค่ะ มีอ้อยควันด้วย สนใจไหมคะ บริหารฟันค่ะ บริหารเหงือก อ้อยควันนะคะ ข้าวเกรียบกุ้งปลา อันนี้มะกอกสดนะคะ นี่ค่ะ มะกอกสด มะกอกสดนานาอยากกินกัน นี่ค่ะ อันนี้ ยำแหนมคลุกนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะยำแหนมคลุกของ
ร้านเจเล็กค่ะ
ยำแหนมสดข้าวทอดนะคะ
ค่ะ
ชุดละหกสิบบาทค่ะ ของเจเล็กนะคะนี่ค่ะ
เจเล็กตู้ตู้ค่ะ
อ่าสู้ๆค่ะนี่ค่ะ ดูบรรยากาศในการคลุกนะคะนี่ค่ะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ดูเลยค่ะ
ใช้แหนมใช้แหนมหนึ่งชิ้นเลยนะคะ
น่ากินไหมคะ
ใช้แหนมเยอะเลยค่ะ <laughs>
พูดเลยค่ะ นี่ค่ะ
จ้า
น่ากินไหมคะ
จ้า
นี่ไง ก็สั่งให้น้าต่อยไงน้าต่อยจะกินไม่ใช่เหรอ เออใช่ ก็สั่งไว้ชุดหนึ่ง
จ้า
ค่ะ อ่ะ น่าทานมากเลยค่ะ
บรรยากาศ ค่ะบรรยากาศ
แล้วดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เพราะเดี๋ยวป้านางจะกลับแล้ว เดี๋ยวป้านางจะที่ซื้อไปก็จะไปชิมที่บ้านนะคะ
ได้ค่ะ
นั่นแหละ
มีเบอร์โทรค่ะ
ค่ะมีเบอร์โทรด้วยนะ ร้านเจเล็กนะคะ นะคะ โอเคนะ
นี่คุกแล้วค่ะ
ดูบรรยากาศนะคะคึกคักมากเลยค่ะคลองลัดมะยม ค่ะ ป้านางก็ร้อนมากแล้วป้านางก็จะกลับแล้วนะคะ ดูดูไม่ทั่วถึงค่ะ บรรยากาศ โอเคนะคะ อ่า ไว้ไปชิมก่อนนะคะ แล้วจะบอกอีกทีนึง